มือปราบสัมภเวสี หลังจากที่หมอปลาได้สำรวจรอบบริเวณที่แห่งนี้ พบว่า มีดวงวิญญาณสัมภเวสีอยู่มากมายที่เขาสามารถสัมผัสได้ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณศาลและรอบๆที่แห่งนี้ เขาจึงต้องรีบทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้งหมด เราอย่ามัวรอช้าอยู่เลย ไปชมกันต่อดีกว่าครับ
แม่สายสิญจน์
รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีเกิดเถิด
สกุลไม่ได้ เออไม่เป็นไร พี่อย่าทับ
อันนี้คือรายชื่อที่ว่า
ชื่อที่จำได้ว่ามาตายอยู่แถวๆนี้
แล้วที่ว่าจำมาได้อีก
จะไม่ได้อีกก็มีเพราะว่าบางครั้งเขาก็ตายตั้งแต่รุ่นนี้ยังเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่นั่นคือที่ว่าเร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 าพอจำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่พอจำได้ที่ตายนะนะที่
ทางทางงานนะเดี๋ยวตอนที่ว่า ผมสวดอ่ะ หนูพยายามมาเลยระลึกถึงชื่อรายชื่อตรงนี้ทั้งหมดอ่ะพูดเลยนะพูดอ่ะให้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 มีเสียงแต่ไม่ต้องให้เสียงดังมากก็คือพูดอยู่เออให้ อาปากอ่ะ ตอนที่ผมสวดอ่ะจนพอผมผมสวดจบแล้วพี่เคยเลิกพูดกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
นายบุญมีภูท
ดูจากสีหน้าของแต่ละคนแล้ว ทุกคนมีความตั้งใจในการทำพิธีครั้งนี้มากครับ เรามาเอาใจช่วยพวกเขา และขอให้การทำพิธีสำเร็จโดยเร็วด้วยครับ
พระมุนีนะพระศาสดาพระยาธรรมิกระพระศรีอริยไมตรีนั่งจงกรมภาวนาอยู่ในถ้ำพระคูหาสวรรค์อันทรงพระนามกาชื่อพระสิทธารัตถาธาตุอันเป็นที่สุดของพระพุทธพระรหัสพระสัจโนพระสัพพะราหูพุกินังเกณฑ์กระเบกภาษามหาภูพานอนันตสามหาบินทระพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ สัพพะกัมมะปฏิเมสิทธิเกจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยตถาคโตสิทธินาโพธินัตถาสิทธิเตโต เดี๋ยวนะ พี่เอาโหลยอ่ะตั้งแต่จุดเนี้ยโหลยขอบๆเนี่ยจนถึงจุดเริ่มต้นที่ว่าปักธูปไปอ่ะเนี่ยโหลยทำชายเนี่ยเนี่ยโหลยไปเนี่ย โหลยไปถึงตรงนู้นนะครับ ที่เผาแป้มเผาแป้มวางไว้หลังแป้ม โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ถึงเวลาที่หมอปลาจะทำลายศาลแล้วครับ
เอาตัวเอาไว้ แป้มเผาไปก่อน มือ แล้วถูกแล้ว ให้แม่นุ่มมากกับผมตรงเนี้ยตรงนี้บอกตั้งศาลไว้อีกอะ
แม่มานี่
ใครเป็นใครเป็นคนตั้งอะเนี่ยเอาใบหญ้าเนี่ยกับผมตรงเนี้ยแม่ที่ว่าแม่ตั้งศาลไว้อะ กำหญ้านั่นก็ได้กำหญ้ามากำหญ้าบนนะฮะ
อืม
และอันเนี้ยอันนี้มันกับผมตรงเนี้ยครับ
เอาพรมน้ำมนต์
สาธุอีกสาธุอย่างเดียวครับ
สาธุแม่สาธุดีๆ
ทีเนี้ย แม่ฟังนะ เออไม่ต้องไปตั้งตรงตั้งศาลหรอกถ้ามีใครตายพี่จำไว้นะฮะ
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเท
เราไม่ต้องไปตั้งหรอกการตั้งหลงตั้งศาลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันถูกต้องมันเป็นสิ่งที่ผิด ที่สร้างกุศลนะนั่นแหละคือสิ่งที่มันถูกต้องเพื่อให้วิญญาณเขาหลุดพ้นนะไม่มีวิญญาณดวงไหนแล้วครับอยากอยู่กลางทุ่งกลางทาอยู่กับลมอยู่กับฝนนะเขาต้องการหลุดพ้นใช่ไหมแต่มีการไปต่างเป็นการเชื่อเฉยนะเขาไปไหนไม่ได้เขาต้องลำบากอีก ผมว่ามาช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณนะเพราะเขาคิดว่า เออมันมีคนตายบ่อยเกิดขึ้นในบริเวณจุดสถานที่เกิดเหตุที่มาเรามาทำพิธีการเชิญวิญญาณมาเนี่ย แล้วก็มีครอบครัวครอบครัวนึงอะ ไปดูหมาแล้วก็มีการตั้งศาลอีก ก็กลัวว่าวิญญาณที่คนตายทั้งหลายที่อยู่ณจุดเนี้ยจะไปไหนไม่ได้ก็สัมผัสว่าดวงวิญญาณของคนตายเนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะไปไหนได้แม้กระทั่งมันมีการเชิญดวงวิญญาณไปแล้วอะทีนี้การเชิญดวงวิญญาณแต่ละครั้งเนี้ย เมื่อเราไม่ทำทุกจุดหรือทุกเวลาเนี่ย ดวงวิญญาณเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจาก กรรม ตรงที่เกิดเหตุได้ไงครับพอมาถึงอะตั้งแต่ส่วนโค้งอะจนถึงตรงปากทางเข้าเนี่ยพอเกิดอาการต่อต้านที่น้ำตาไหลน้ำออกแล้วก็หาวเนี่ยก็หมายความว่าสถานที่ตรงเนี้ยมันมีดวงวิญญาณเนี่ยมากกว่าหนึ่งดวง คือมันมีหลายดวงมากคือดวงวิญญาณเนี่ยก็คือหลองวันที่ว่าจะหลุดพ้นจากจุดตรงนี้แหละครับที่ผมมาทำพิธีเนี่ย แค่ต้องการอ่ะ อธิบายถึงความถูกต้องว่าการตั้งหลงตั้งศาลเนี่ยเมื่อมีคนตายเนี่ยมันมีการตั้งศาลเกิดขึ้นเนี่ย อันนั้นอ่ะมันไม่ใช่หนทางที่ว่าดวงวิญญาณเขาจะหลุดพ้นได้ มันเป็นการเชื้อเชิญหรือเอาดวงวิญญาณเนี่ยเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นและจะเป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายเกิดขึ้นแม้กระทั่ง อุบัติเหตุเองพอมีการตั้งไว้ตรงโครงความอาถรรพ์นะมันก็ส่วนหนึ่งที่ว่า ทำให้มาถึงตายกันบ่อยเกิดขึ้น แต่ว่าฝ่าประมาทมันคือสำคัญมาก เพราะสถานที่เนี้ยมาอยู่ที่กับถนนและถนนมันแคบมากและมันมีของลึก ไอ้ตรงเนี้ย บางคนนะก็เคยจะฝ่าประมาทอย่างกรณีของพี่อีกคนนึงอะที่รถไถทับเนี่ยก็เนื่องจากว่าถนนเนี่ยมันแคบเกินเหลือบวกกับฝ่าอาถรรพ์มันถึงทำให้สถานตรงเนี้ยเป็นสถานที่น่ากลัวและเป็นที่อยู่ของพวกดวงวิญญาณไงครับ
แล้วพิธีในวันนี้มีพิเศษอะไรกว่า
เออพิธีในวันเนี้ย
พิธีวันอื่นไหมฮะ
มันก็พิธีเหมือนเมื่อทั่วไปเราก็คือเรียกเอาดวงวิญญาณทั้งหมดณจุดเนี้ยให้เขาหลุดพ้นเราไม่ได้มาขับไล่แต่เพียงแต่ว่าให้เขาเนี่ยกลับพบกับผมของเขา เพื่อให้เขาเนี่ยพบแสงสว่างเพื่อรับบุญกุศลที่ลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยได้กระทำกับเขาไหมครับผมอยากจะฝากว่า ตัวผมเองอ่ะมีหน้าที่แค่ว่ามาเชิญดวงวิญญาณเนี่ยให้เขาหลุดพ้นจากสถานที่เกิดเหตุ แต่หน้าที่ต่อไปคือหน้าที่ของคนในครอบครัวและลูกหลานเขาเอง ที่จะต้องมั่นสร้างความดีเพื่อเอาความดีที่เราสร้างเนี่ยอุทิศให้กับดวงวิญญาณที่เสียชีวิตไปแล้ว ไม่ใช่ว่าตัวผมเองมาเชิญดวงวิญญาณไว้แต่ลูกหลานไม่ทำกรรมดี กลับไปทำกรรมที่ไม่ดี ดวงวิญญาณก็ไม่สามารถรับกุศลได้ดวงวิญญาณก็อยากเป็นทุกข์เพราะลูกหลานยังไม่เป็นคนดีดวงวิญญาณจะเป็นสุขได้ก็เมื่อว่าลูกหลานของเราประกอบแต่คุณงามความดีครับ
ก็วันแรกที่ไปหาหมอปลาวันแรกแล้วหมอปลาแกรับปากว่าแกจะมาช่วยนะพี่ก็รู้สึกแบบดีใจมากที่แบบไปแล้วเจอแกตอนที่แกมาทำพิธีอ่ะ พี่รู้สึกว่ามันความรู้สึกมันเหงาเหงาเศร้าๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกตอนที่แกสวดอะนะ แล้วพอหลังจากที่ที่ที่แกสวดเสร็จอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมันโล่งมันเหมือนแบบไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจตั้งแต่วันแรกที่กบกับกุ้งไปพบหมอแล้วโทรมาบอกพี่ว่าขออนุญาตรื้อศาลซึ่งพี่ก็ถามไปอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะมาจริงใช่ไหมกบยืนยันว่าจะมาจริงพี่ก็พยายามเร่งกับกบบอกว่าให้มาเร็วๆเพราะส่วนใหญ่อย่างที่พี่เคยบอกว่าพี่ชอบฝันอะไรแปลกๆพี่ก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกเพราะเราเป็นมนุษย์ด้วยกันเนาะเราไม่อยากให้ใครสูญเสียและไม่อยากให้ครอบครัวคนใดคนหนึ่งต้องสูญเสียพอวันนี้ที่หมอปลามาพี่ก็ยินดีนะยินดีแล้วก็ดีใจมากด้วยที่เขามา และช่วงที่เขามาถึงแล้วก็ช่วงที่เขาพาไปเดินอะรู้สึกขนลุกไปกับเขาด้วยจุดไหนที่เขารู้สึกอ้วกจุดไหนที่เขารู้สึกน้ำตาไหลตรงนั้นพี่ก็รู้สึกขนลุกไปด้วยแต่พอเขามาทำพิธีช่วงที่เขากำลังสวดพี่มีความรู้สึกว่าตรงบริเวณนั้นน่ะอบอุ่นแล้วเหมือนกับว่าเราเหมือนมีคนมันอยู่รอบๆข้างเราซึ่งไม่ใช่คนที่มีชีวิตนะ แล้วพอหลังจากที่เขาทำพิธีไปแล้วอะตรงจุดตรงนั้นจะเป็นจุดที่แบบว่า
อืม ใช่
เหมือนรู้สึกโล่งไปเลยที่ในใจพี่คิดแต่ความเป็นจริงก็น่าจะใช่ว่าเขาได้เขาอาจจะได้ไปกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อมีความตาย การสูญเสียจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะความตายมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ฉะนั้น ในวันที่เรายังมีชีวิตอยู่ ก็ควรใช้อย่างระมัดระวัง รวมทั้งการดูแลใส่ใจคนรอบข้าง หรือคนที่รักให้ดีอยู่เสมอ หากเมื่อไหร่ที่พวกเขาจากไป เราจะได้ไม่ต้องเสียใจในภายหลังครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล องค์ประทับทรงในคราบผี สิงร่างเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ไปไหน เกาะกินทำลายชีวิตไม่เว้นแม้แต่คนรอบข้าง
กระเด็น